สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ในวันนี้เราก็จะใช้แบบฝึกหัดอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ เรายังคงอยู่กันที่ Unit หนึ่ง หรือบทที่ หนึ่ง นั่นเองนะคะ เรื่องก็คือ at school ให้นักเรียนดูที่หน้า แปด นะคะ Lesson two คำสั่งข้อหนึ่งก็คือ look at the pictures and complete ดูรูปภาพแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์ เขามีรูปภาพมาให้หนูทั้งหมด แปด รูปนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ให้หนูหาคำศัพท์ ที่มันคือรูปภาพรูปนั้น อย่างรูปที่หนึ่งเนี่ยก็คือรูปรถไฟ รูปที่สองก็คือเป็นเด็กผู้ชายกำลังใส่เสื้อ รูปที่สามเป็นรูปเท้า รูปที่สี่เป็นเสื้อโค้ท รูปที่ห้า เหมือนกับว่าเด็กเด็กเนี่ยกำลังออกจากโรงเรียนหรือว่าเรียนเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ รูปที่หกเป็นรูปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ รูปที่เจ็ดเป็นรถโดยสารประจำทาง และรูปที่แปดก็คือรูปของรถยนต์นั่นเอง ครูให้คำศัพท์ไว้ทั้งหมด แปด คำแล้วเด็กๆสามารถจดลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ มาดูคำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่งรถไฟก็คือคำว่า train เห็นไหมคะ อยู่ช่องนี้นะ อ่ะ รูปที่สองค่ะ คือแนวตั้งเป็นช่องนี้นะคะ put on แปลว่า สวมใส่ คำที่สามค่ะ รูปเท้าเนาะ อ่ะ ก็คือคำนี้ foot แปลว่าเท้า รูปที่สี่ รูปเสื้อโค้ทค่ะ อันนี้จะเป็นแนวตั้งนะ อยู่แถวนี้ค่ะ C O A T coat แปลว่าเสื้อโค้ท รูปที่ห้าค่ะ เป็นแนวตั้งนะคะ อยู่ช่องนี้ F I N I S H finish แปลว่าเสร็จสิ้น รูปที่หกค่ะ ประวัติศาสตร์ อยู่ช่องนี้นะคะ H I S T O R Y history history แปลว่าประวัติศาสตร์นะคะ รูปที่เจ็ดค่ะ bus แปลว่า รถโดยสารประจำทาง รูปสุดท้ายค่ะ คือคำว่า car แปลว่า รถยนต์ค่ะ ต่อมาให้เด็กๆดูที่หน้า เก้า นะคะ ข้อที่สาม คำสั่งก็คือ look and write ดูแล้วก็เขียน อ่ะ อันนี้ก็มีคำตอบให้หนูหมดแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ก็จดลงไปได้เลยในแบบฝึกหัดค่ะ แต่ว่ามาดูคำศัพท์ก่อน อันนี้จะเป็น adverb of frequency เป็น adverb ที่บอกความถี่นะคะ คำแรกเลยคำว่า always ตัวนี้แปลว่า สม่ำเสมอ คำที่สองค่ะ sometimes แปลว่าบางครั้ง คำสุดท้าย never แปลว่าไม่เคย อ่ะ เขามีคนมาอยู่ห้าคนคือ เบน แอนนา เมย์ แฮร์รี่ แล้วก็เบ็ตตี้ เด็กๆพวกนี้เขาไปโรงเรียนกันยังไงนะ ข้อหนึ่ง เขาบอกหนูว่า Ben always walks to school เบนเนี่ย เดินไปโรงเรียนเสมอเลย ถูกไหมคะ นักเรียนดูตามลูกศรนะคะ ที่เขาโยงไปเป็นเส้นสีฟ้า คนที่สองค่ะ แอนนา แอนนาคือเส้นสีเขียว เห็นไหมคะ แอนนาวิ่งผ่านคำว่า sometimes แล้วก็ไปที่รถ ดังนั้นประโยคนี้ก็เลยได้ว่า Anna sometimes goes to school by car. Anna sometimes go to school by car. แอนนาเนี่ยนะ บางครั้งเนี่ยเธอก็ไปโรงเรียนโดยรถยนต์ สาม ค่ะ May ดู May นะคะ โยงเป็นเส้นสีเหลืองผ่านคำว่า never แล้วก็ไปที่ walk ถูกไหมคะอ่ะข้อนี้ก็เลยได้ว่า May never walks to school May เนี่ยไม่เคยเดินไปโรงเรียน สี่ ค่ะ Harry เด็กๆดู Harry นะ เป็นเส้นสีชมพูค่ะ ผ่านคำว่า always แล้วก็ไปที่รถบัส ดังนั้นข้อนี้ก็เลยได้ว่า Harry always go to school by bus. Harry เนี่ยไปโรงเรียนด้วยรถประจำทางเสมอเลย ข้อสุดท้ายค่ะ Betty Betty sometimes go to school by bicycle. Bicycle คำนี้แปลว่ารถจักรยานเนาะ Betty เนี่ยบางครั้งก็ไปโรงเรียนโดยรถจักรยาน ต่อมาค่ะ ให้หนูดูที่หน้าที่ สิบ ค่ะ ข้อ ห้า คำสั่งคือ look at the table, write answers to the questions. ดูตารางที่เขาให้มาเขียนคำตอบลงไปข้างหลังคำถามนะคะ ข้อมูลที่เขาให้มาในที่นี้เป็นข้อมูลของคนทั้ง หก คน เกี่ยวกับการเดินทางไปโรงเรียน หก คนนี้ก็จะมีแอนนา มาเรีย เดวิด ลิซ่า ไมค์ และก็แจ็คนะคะ มาดูประโยคคำถามที่เขาให้มามีอยู่ ห้า คำถาม ข้อที่ หนึ่ง เขาถามว่า How does Maria go to school? มาเรียมาโรงเรียนยังไง ดูที่ช่องมาเรีย เขามาโรงเรียนโดยรถจักรยาน ถูกไหมคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ Maria sometimes goes to school by bicycle. มาเรียเนี่ยบางครั้งก็มาโรงเรียนโดยรถจักรยาน หนูต้องดู adverb ที่เขาให้มาด้วยนะคะ มันมีอยู่ทั้งหมด สาม คำ คือคำว่า always, sometimes และก็ never นะคะ คำถามข้อที่สองค่ะ ถามว่า Does David always go to school by train? Does David always go to school by train? เดวิดเนี่ยมาโรงเรียนโดยรถไฟเสมอเลย ถูกไหม ดูที่ช่องเดวิดนะคะ มายังไง ไม่ได้บอกว่ามายังไง บอกอย่างเดียวว่าไม่เคยนั่งรถไฟมา คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบว่า no he doesn't สังเกตคำตอบนะคะ เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธ no ข้างหลัง do หรือ does จึงต้องเป็น not นะคะ ในที่นี้ he แทน David อ่ะคำตอบที่ว่า no he doesn't ทำไมข้างหลังจึงใช้คำว่า doesn't เพราะคำถามเราถามด้วยคำว่า does นั่นเอง ถาม do ตอบ do ถาม does ตอบ does เมื่ออยู่ในรูปปฏิเสธก็เลยเติมคำว่า not ไปข้างหลัง แค่นี้เองค่ะ ข้อที่สาม ถามว่า How do Anna and Lisa go to school? แอนนาแล้วก็ลิซ่าเนี่ยมาโรงเรียนอย่างไร แอนนา และก็ลิซ่าสองสาวเนี่ยมาโรงเรียนยังไง มาโดยรถประจำทางทั้งคู่เลย คำตอบคือ Anna and Lisa always go to school by bus. ข้อสี่ค่ะ ถามว่า How does Jack go to school? Jack เนี่ยมาโรงเรียนยังไง ดูแจ็คนะ แจ็คมาโดยการเดิน ถูกไหมคะ คำตอบก็คือ Jack always walks to school. แจ็คเนี่ยเดินมาโรงเรียนสม่ำเสมอ ข้อสุดท้ายค่ะ ถามว่า Does Mike sometimes go to school by bicycle? Does Mike sometimes go to school by bicycle? ไมค์เนี่ยบางครั้งเขาก็มาโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่หรือไม่ ดูที่ไมค์ ไมค์มาโรงเรียนยังไง เขามาโดยรถยนต์ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ no he doesn't. มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ หน้าสิบเหมือนเดิมนะคะ ข้อที่หก คำสั่งคือ complete the sentences with do or does and then match with the answers. อ่ะ อันนี้ก็คือเขาให้หนูเติม do หรือ does ลงไปในประโยค แล้วก็จับคู่กับคำตอบ มาดูก่อนว่า do กับ does ใช้ยังไง เราใช้ do กับประธานที่เป็นพหูพจน์คือ I you we they แล้วก็ใช้ does กับประธานที่เป็นเอกพจน์คือ he she แล้วก็ it ทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งเขาเลือกเติมคำว่า do ประธานเป็น you เห็นไหมคะ ประธานเป็นพหูพจน์ ดังนั้นเขาก็เลยใช้คำว่า do คำถามนี้ก็เลยเป็นว่า do you walk to school? คุณเดินมาโรงเรียนใช่ไหม คำตอบคือ no I don't. เขาปฏิเสธอะ เขาบอกว่าไม่ใช่อะ ฉันไม่ได้เดินมาโรงเรียนนะ สังเกตประโยคปฏิเสธนะคะ พอเป็นคำว่า no ข้างหลังจึงต้องใช้คำว่า not ด้วย ถามประธาน ก็คือ you เวลาตอบก็เลยต้องตอบ I ถาม you ตอบ I ถามอะไรก็ตอบอันนั้น มีข้อควรจำแค่นี้เอง ข้อสองค่ะ Betty Betty ในที่นี้ถ้าเราแทนก็คือ she ใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาเลยใช้คำว่า does Does Betty like computers? Betty เนี่ยชอบคอมพิวเตอร์ใช่หรือไม่ คำตอบคือ yes she does. She เห็นไหมคะ นี่ แทนตัวของ Betty ประโยคคำถามขึ้นต้นด้วยคำว่า does เมื่อเขาเป็นประโยคตอบรับว่า yes เราก็ใช้แค่คำว่า does คำเดียว ข้อสามค่ะ ถามว่า how do you go home? How do you go home? คุณไปบ้านยังไงอ่ะ คำตอบคือ I go by bus. ฉันไปโดยรถประจำทาง ข้อสี่ค่ะ Do the children walk to school? Do the children walk to school? เด็กๆเนี่ยเดินไปโรงเรียนใช่หรือไม่ คำตอบคือ yes they do. They แปลว่าพวกเขาในที่นี้ก็แทนคำว่า children ข้อห้าค่ะ ถามว่า where does Anna play? Anna เนี่ยเล่นอยู่ที่ไหน คำตอบตอบข้อ F คือ she plays in the playground. She play in the playground. เธอเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่น ข้อสุดท้ายค่ะ ถามว่า Does David study in the library? คำตอบตอบข้อ สี่ คือ yes he does. โอเคค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบบทที่หนึ่งกันแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเลย See you next week. บ๊ายบายค่ะ